สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงๆค่ะ คลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนซองคือเก่านะคะเซียนซองมีแนวทางเลขลาวมาฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางเลขลาวนะคะ รวม ห้า สำนักด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยแนวทางของเซียนแง่นะคะเซียนสองห้องเซียนโคราช น้องโอเล่ แล้วก็ปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบค่ะสำหรับผู้ใดนะคะที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มอุบลคนสุรินทร์เนาะมื้อนี้จะบ่มีแนวทางของพ่อนะคะ เพราะว่าเซียนซองทักไปแล้วนะคะสิแม่นพ่อยากงานนะคะกะเลยบ่ได้มีแนวทางของเพิ่นเนาะ แล้วก็ก้อนหน้านี้นะคะเซียนซองก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งแนวทางนะคะก็คือผู้เฒ่านำโชคนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ของพ่อคือเก่านะคะกะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแนวทางของพ่อนำนะคะ ได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่ะเบาๆหลายยายห้างนะคะมื้อนี้กะเที่ยงนะคะ ถือว่า มา บ่ซ่าบ่เร็ว <laughs> หย่องเจ้าของแน่นะคะก็สวยคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสวยคือเก่านะคะ ตื่นสวยมื้อนี่เออส่วนสิได้เฮ็ดคลิปนะคะส่วนสิอาบน้ำแล้วโอ้ยลีลาคักสมฉายาอยู่เซียนซองน่ะอ่ะสำหรับแนวทางแรกนะคะ ที่เซียนซองจะเปิดเนาะในคลิปนี้นะคะ แนวทางเลขลาวนะคะ ประจำงวดวัน มื้อนี้วันหยังละบาดนี้วันจันทร์บ่ งวดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ ขอเปิดกันที่แนวทางของเซียนแง่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ช่วงนี้นะคะเซียนแง่ก็เดินดีคักนะคะบ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นไทยนะคะ เลขไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยก็แตกเมื่อกี้นั่นสามสี่คักแน่สี่สามคักแน่เออเอาเดี๋ยวรัฐบาลไทยเฮาคอยไปเบิ่งคลิปแยกเนาะมื้อนี้เอาเลขลาวก่อนคุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลขลาววันนี้นะคะเซียนแง่นะคะ ให้เด่นวิ่งรูดไปที่หกกับเก้านะคะ พร้อมฟันเน้นไปที่หกค่ะ จับคู่มาให้ก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง ระวังเบิ้ลนะคะถ้าเลขลาวมื้อนี้สิเบิ้ลเซียนแง่บอกว่าสิเบิ้ลไปที่หกหกกับเก้าเก้าเนาะ ส่วนตัวของเซียนแง่นะคะเพิ่นมีเน้นมาให้นะคะมื้อนี้เน้นมาสามหางนะคะเน้นไปที่หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกเก้าค่ะ เป็นโตชอบส่วนโตนะคะของเซียนแง่เองเอาแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะแนวทางแรกก็คือของเซียนแง่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอโดนๆแน่นะคะ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยบัดยามให้แคปหน้าจอนะก็เอาไว้จักก้อยแน่นะคะ บางเทื่อแม่กะ แคปซ่านะคะกะเอาไว้ให้แม่แคปโดนๆจักหน้อยแน่เด้อเซียนซองอย่าฟ้าวหลายว่าซั่นเด้อ้าว โดนพ่อแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวมันสิบ่ได้เบิ่งแนวทางอื่นนะคะ ต่อสำนักที่สองนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ ช่วงนี้แนวทางของเซียนโคราชในส่วนเหล็กเล่าก็เดินดีนะคะ เขาอยู่ เรื่อยๆนะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ สำหรับเซียนโคราชนะคะ เลขลาววันนี้นะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่สองกับสามค่ะ ฝากเลขหลักร้อยไหม เอฟ ซี พิจารณาด้วยนะคะ ก็มีสามมีสองมีเก้านะคะ จับคู่มาให้มีหกสาม หกสี่ สองเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสอง สามเก้าค่ะ กันอีกสามหางนะคะ กันไปที่สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็สามสามค่ะ ในส่วนเลขจับคู่นะคะเซียนโคราชเน้นอยู่สี่หางนะคะ เน้นไปที่หกสาม สองเก้า เจ็ดสาม แล้วก็หกสองค่ะ เน้นมักส่วนโตหละคุณพ่อคุณแม่เน้นแห้งก็โม่นะคะสี่หางเซียนซองวงกลมไว้ให้นะคะ แล้วก็ฝากเลขสามโตมานำนะคะมือนี้ฝากมาสองหาง แล้วก็เลขสี่ตัวอีกสองหางเช่นเดียวกันนะคะ เลขสามตัวก็มีสามสองเก้า สี่สองเก้า ส่วนเลขสี่ตัวนะคะเจ็ดสามสองเก้า แล้วก็หกสามสองเก้านั่นเองค่ะ มีตามนี้เลยนะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ แดดคักมือนี่ใครอยู่มีลมคุณบอกคุณแม่ เมื่อวานนี่โอ้ยบ่มีแดดแต่ว่าบ่มีลม เอาอยู่เบิดมือนะนึกว่ามันฝนที่ตกกับบ่ตกจิแม่นตกทางอื่นคือใดบุเนาะ อ่ะมาต่อเลขลาวต่อ <laughs> ต่อสำนักที่สามนะคะเซียนสองขอต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่นะคะ วันนี้น้องโอเล่คัดเน้นพิเศษนะคะให้เลขมาแข็งๆเลยนะคะ เลขตัวเด่นตัววิ่งนะคะที่น้องโอเล่ให้มาในวันนี้ก็คือเด่นวิ่งรูดไปที่เก้ากับสี่ค่ะ จับคู่มาก็มีเก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ แล้วก็สี่ห้าค่ะ ส่วนโตของน้องโอเล่นะคะมือนี่เน้นแห้งเน้นนักนะคะอยู่สามหางเนาะ เน้นๆไปที่เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็สี่หนึ่งค่ะ เส้นสองวงกลมไว้ให้แล้วสำหรับโตเน้นนะคะ ฝากเลขสามโตมานำนะคะน้องโอเล่ฝากมาหาหางนะคะ สี่ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ค่ะ มีตามนี้เลยนะคะเว้าถึงน้องโอเล่เนาะอุ้ยคักแน่นะคะเล่ากับผ้า เอฟ ซี มันนะคะ รัฐบาลไทยแห่งคักคุณบอกคุณแม่ แตกคักแตกแน่ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวแล้วน้องโอเล่ก็ปล่อยตองวดแล้วเด้อผู้ใดยังบ่เบิ่งแนวทางเพิ่นกะฝากเข้าไปเบิ่งน้ำแน่เซียนส่องลงให้เมื่อวานนี่คืออีกคือเก่า งามงามตัวเลขของเพิ่นน่ะอ่าชุดต่องวดนี่ล่ะสำคัญนะคะสำหรับฝากแน่เนาะสำหรับเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่นะคะ สูตรคำนวณเนี่ยถือว่าฝีมือการคำนวณของเพิ่นนี่บ่ธรรมดานะคะ เข้าดีขนาดเออค่ะฝากเข้าไปเบิ่งน้ำแน่เนาะหามีคนมักคนถือใจแนวทางของเพิ่นนะคะ อ่ะมาต่อเลขลาวบาทนี่ต่อกันที่ แนวทางของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ นี่เลย เลขลาววันนี้นะคะ ปู่ให้เด่นวิ่งรูดไปที่ห้ากับหกค่ะ ให้เลขสามตัวมาสามหางนะคะ สี่ ห้า หก สาม ห้า สี่ สอง หก สาม ค่ะ เลขสามตัวปู่เน้นหนักไปที่สามหาสี่เนาะ เซียนทรง <laughs> โอ้ยเออเว้าผิดเว้าถึงแล้วเซียนส่องนะคะ อ่า เฮ็ดสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมาให้แล้วสำหรับโตเน้นนะคะ บานนี้มาวางเลขจับคู่นะคะ ปู่จับมาให้เนาะชุดเน้นสี่หางแล้วก็ชุดกันอีกหนึ่งหางรวมเป็นห้าหางด้วยกันนะคะ มีห้าสาม ห้าสอง หกสาม หกสอง กันไปที่หกสี่ค่ะ ส่วนตัวที่ปู่เน้นนักนะคะมือนี่เน้นไปที่ห้าสามแล้วก็หกสองนะคะ มีแค่นี้เลยนะคะ แนวทางของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ ก่อนอื่นแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ อ่าโอเคนะคะ ต่อสำนักที่ห้านะคะ ปิดท้ายกันที่แนวทางของเซียนสองห้องค่ะ พอเซียนสองห้องก็เริ่มเดินดีราคาเลขไทยเลขลาวก็คือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่ะนี่ เลขลาวมือนี้นะคะของพอเซียนสองห้องนะคะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่สองกับหนึ่งค่ะ จับคู่มาให้นะคะก็มีเก้าสอง เก้าหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง หกสอง หกหนึ่งค่ะ ฝากกันนะคะหาโตวิ่งจับคู่มานำกันนะคะกันไปที่สองหนึ่งค่ะ ส่วนโตที่อ่าพอเซียนสองห้องมักแห้งในมือนี้เนาะเลขลาวนะคะเน้นนักนะคะพอเพิ่นเน้นไปที่เก้าสอง แปดสอง เจ็ดสองและก็หกสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ครบแล้วนะคะ คลิปนี้เซียนส่องนำเสนอครบแล้วนะคะ รวมแนวทางเลขลาวในคลิปนี้ห้าสำนักด้วยกันนะคะ คลิปนี้ห้าสำนักเนาะ รวมผู้เฒ่านำโชคอีกคลิปนึงนะคะก็เป็นสรุปแล้วนะคะ แนวทางที่เซียนส่องเอามานำเสนอในส่วนเลขลาวมื้อนี้กะมีทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะคะจังใดก็อยากให้ เอฟ ซี นะคะคุณพ่อคุณแม่ดูให้ครบนะคะ จะได้วิเคราะห์ถึงเนาะว่าเลขลาวมื้อนี้เป็นตะยิบตะจับโตใดโตใดเป็นตะคือนะคะ รัฐบาลไทยยังอีกหลายมืออยู่คุณพ่อคุณแม่เฮาก็มีลาวนี่ล่ะเออมาให้คุณพ่อคุณแม่พ่อบ่เหงาพ่อได้กระชุ่มกระชวยนะคะพ่อได้ลุ้นไปจันทร์พุธศุกร์นะคะ กว่าจะถึงไทยเนาะสำหรับเลขลาวมื้อนี้นะคะเซียนส่องกะอยากจะขออวยพรนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะบ่ว่าสิหยิบสิจับตัวใดนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันนะคะ แรงนี้นะคะให้ได้เฮอีกเนาะคุณพ่อคุณแม่ตามห้องไพ่กะ ขอให้ของผู้นั้นละแตกนะคะ เลขลาวมื้อนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะได้ฝ่าวไปตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยให้นะคะ มีอีกหลายสำนักนะคะที่เป็นที่ดีที่เด็ดจังใดก็ฝากคอยติดตามไว้เนาะว่ามื้อนี้จะมีแนวทางของผู้ใดแน่นะคะ คลิปนี้เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ